ช่อง GM-May18 Channel สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานช่องขอนำเสนอ วัดหนองบัวแดงถ้ำนาคา บ้านห้วยยาง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งทางช่องได้เคยนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อปีพุทธศักราช 2564 ถึงที่มาของการก่อตั้งสำนักสงฆ์หนองบัวแดง แอดมินได้นำลิงก์มาแปะไว้ด้านล่างค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ย้อนไปดูความแตกต่าง ที่เกิดจากศรัทธา และด้วยแรงบุญของพุทธศาสนิกชนค่ะ เพื่อทำให้การรับชมคลิปนี้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้น ทางช่อง GM-May88 Channel จึงได้ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง ลายนาคบูชา พญามหาเศรษฐี มุนีนาคราช และเพลง ย่างย้ายพาอ้ายขอพร ปู่บุญโฮม บ้านห้วยยาง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำมาประกอบภาพเล่าเรื่องถึงความเป็นมาผ่านเสียงเพลงของถ้ำนาคาหนองบัวแดง และซึ่งก่อนที่เราจะมาร่วมรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกัน ได้โปรดอย่าลืมที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง GM-May88 Channel นะคะ
บาดนี้สิยอน้อมธูปเทียนหอมพร้อมมาลา ถวยบูชาสักการะน้อม แต่งดีดาพำพร้อม ย่อน้อมขึ้นเกศา พญามหาเศรษฐี มุนีนาคราช ผู้องอาจบา รมี เลิกดิถีมงคลแสน ทั่วสถานถิ่นแคว้น ศรัทธา ท่าน พ่อ พญา ว่าแล้ววอนพรแก้วทุกสิ่ง งามยนยิ่งปรารถนา ขอ บูชา สมมาถวย ย่อพระกรมิ่งมวย ถวยน้อมข้าสิวา สิทธิพระพรประนมก้อนควยเถิง นบนิ้วยังเกิงกวมเกตเกษา บารมีล้วนมวลฝูงข้าสิได้ว่าฤทธิเดชแก่กาภัยหานภัยนี้พญามหาเศรษฐี มุนีนาคราชปกกำเบื้องบาทใต้พื้นบาดาลทุกโศกสิ้นภัยหอนพ้นผ่านสุขีล้วนสำลาน มานานลำแต่ เฮิง
อ่อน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 ยามเจ้าว่าอ่อนอ่อนข้าได้ล้นว่ามายามจังแม่นบุญว่าเหลือล้น บัดนี้ข้าขอพันละนาบัน ตามตำนานประวัติเราเว้าออกมาดอกกาวสีกาวสีข้าวนี่ให้คอยฟัง ข้างก่อนพระธุดงค์เพิ่นเคยเว้า มีนาคาเพิ่นมาอยู่หักษาคำว่าหน่วยแก้วหน่วยแก้วอยู่ภายพื้นแม่นาที ฐานเอ่ยเดิมที่มีวิมานกำใต้ปราสาทว่าเมืองเฮียนทินเมืองใสผู้ทองอยู่ทางเมืองลาวพน แม่นว่าอาณาจักรดอกในแควนแดนดินคันกว้างใหญ่ไผกะย่อว่ายกยองยกยองบ่มีหมองว่าเราเลย สมแน่นเกิดศรัทธาดอกน้ำทานพระโคดมผู้ยิ่งใหญ่ บารมีระลึกได้ ระลึกได้ข้าวนั้นเปิดผ่านมา กำทินอยู่แดนผู้กำพาธาตุพนมนันเด้อทานอุปถากดอกคำพร้อมอีกนำทานเหล่าพระสงฆ์ หอดเมื่อเพิ่นเสด็จดอกขึ้นยัง ทางนครดอกกำ ฝ่ายส่วนพญานาคาไทย นาคาไทยสัจจามันอธิษฐาน ปันก่อนที่สงบอาศัยสนเราในแดนจำศีลอยู่บำเพ็ญเพียรดอกแก่กาพลาอยู่ อยู่คู่ยาม ในวังมีน้ำไหลบ่มีสิ้นโศกโคมเย็นบ่มีลาทำน้ำลอดยอดห้วยยางเป็นสถานถิ่นกำนาคาเจ้าเพิ่นแสวง เพิ่นแสวงนาคาเจ้าเพิ่นแสวง บุญพลาสมภารองค์โพธิญาณเลิศล้วนทั่วธนา พญามหาเศรษฐี มุนีนาคราชบารมีองค์อาจทั่วด้านดินแดน เขตแคว้นอยู่สุขห่มเย็น ให้ภัยบำเพ็ญห่างหายรุ่งเรือง เรื่องรองผ่องพิสุทธิ์สวัยบารมีกว้างไกลปกภัย เย็น บำเพ็ญสร้างจำศีลภาวนาเลิศล้ำโสภาผ่องผ้า ด้วยจิตใจแผ้วพานหวังบาดาลกำถิ่นแดนใหญ่ หนทางอาศัยทางสิไปเมืองนานาคีผู้ปะทากสองนางเราอยู่ สิริโชมงดงามผิวพรรณสื่อนั้น บอนเครื่องเอทรงลาวเงาเคียงคู่นางอามาตกิริยางามสะอาดเอทรง ทองจอมนาคีผู้คอยรักษาปากทำเมืองนาคาบาดาลถิ่นไทย เรา องคาสินมถวยงามยิ่งย้วยอวยพวงสุมาลี เลิกดีสวัสดีมงคลสุภฤกษ์ลำยนมงคลศรัทธา ปรารถนาพลายุส่งคุ้มภัยดำรงเงินทองไหลหลากสมดังฤทัยใจหมายดลบันดาลพรชัยใสงาม ดี บารมีปู่วันทาตกแต่งดีดางามยิ่งสมร ปวงข้าวันทาปนมน้อม องค์เอกจอมนาคราบารมี ปกเกสีปกคำเกษา พองมวลข้าศรัทธาผู้เป็นยายถิ่นสถานที่ผมแดนไกล ย่อยงใส่เกิงกำปวมกระหม่อม บายสีมาลาพำพร้อม แต่งนอบน้อมถวยปูบุญโฮม เลิศล้วนเพิดแผ่วงามชมสันทาองค์ปรารถนาพรชัย องค์นาคตคุณเอราปาทากายโสภาเขียวงามตรึงใจ ถูกเทียนหอมอบอวนใน ซื่นผ้าไทยใจงามยิ่งยวนข้าสิยอมาคู่พังมวล บุญนำส่วนคำสู่บูชา สีสีสวัสดีวันทา พื้นผู้สาสีงามนำถวย นบยังบังคิงอวยสวย ซื่นสมด้วยเห็นแล้วงามตา งามหอมแต่งแต้มดีดา น้อมบูชานาคาคุ้มภัย หักษาพ้องข้าทั้งหลาย อยู่สุขกายโพยภัยราวี ว่าบัดนี้สีสีมงคลเลิศล้ำปวง ยอถวยน้ำวันทานบน้อมโอบอ้อมอารี บารมีมากยิ่งทุกสิ่งทั้งหลาย ปกป้องโพยภัยคุ้มกายเขตกวงความกำคำเพิง ใสเลิงเลิงคือน้ำสะโลมห่มเย็น โหยภัยลำเค็นทั้งหายกายล้วนมวลค่าสูงซื่น ต่างยืนมาลา ขอถวยสมมา บูชานาคานาคใหญ่ให้ผู้ค้าทั้งหลาย สนเพิงบารมีความคำยังเทิงยกยอทูลเทิงคำเพิงมุ่งสู่ สาธุยอสาธุยอตั้ง ไหว ตั้งไหวถวายยอยืน เงินคำเป็นแสนเป็นหมื่นอุดมราบรื่นลูกหลานสมพร
โอละนอ ละไม่ไม่เอ้ยแก้มอายไม่ไม่ แก้มเอ้ยแก้มไม่ไม่แก้มอายไม่ไม่ สาวหมอลำน้องคิดใส่ อายพี่คนงาม หม่อมพนางนำหาไปในทั่วแคว้นขึ้นไปทั้งขอนแก่นผู้เขียวชัยภูมิ ละจังแม่นบุญนำพา พลายูนำส่งกันมา พอ โอ้ยละน้อ อายผู้ไทยลำลามไปนำ บ่ ละแม่นว่า นอสายพ่อเข้าใดเดินไปใหญ่ยางสิยกก็ยังไงเดินดันใส่ดอนบัวดอกซ้อนหอมกินสาลิกาอินทวานวลในสื่นพระไทยนางนองสองเฮาย้ายเดินไปสวีเวินสวีเวินสวีเวินแสนเพิ่นเที่ยงแท้แลดันด่วนมา มือนี้นาพาพี่สายลำไปนำกันนอสายทินเขมาบุญบุญหลายล้นคนมาไหลหลังขอพรสมดังแม่นแสนสื่นสื่นอุลาทั่วแหลงลาพื้นแผ่นปัทภีบารมีเอาเหลือผู้บุญห่มทันสักกันน มประนมก่อนก้มกราบอภิวาทแทบไทยในพื้นแผ่นภูมิมาซอยกุมปกเพศโพยภัยอยู่สบายสุขีบารมีแก่กามวลฝูงข้าศรัทธาต่อทานนาคราชพ่อไทยใจน้อมต่อองค์ทุกเขตทรงลือสาเอาลายเงินทองไหลเทมาหยดหานำพร้อมสมพรแก้วแนวนินทุกสิ่งลูกประสงค์สิ่งแม่นในแคว้นทินสถานทินสถานในแคว้นทินสถาน พญามหาเศรษฐี มุนีนาคราชพญามหาเศรษฐี มุนีนาคราชผู้องอาจหนอเนื้อนาบุญ บริวารมากมายคำจูนบริวารมากมายคำจูนทรัพย์สินเพิ่มพูนดังน้ำเรื่องลือสองเราประนมมือกราบไหว้ สองเราประนมมือกราบไหว้ให้ท่านทั้งหลายเป็นสักขีพยานสัมพันธ์ฮักกันยาวนานสัมพันธ์ฮักกันยาวนานชั่วลูกชั่วหลานตลอดกาลยิ่งไป ขอเส้นอายไปขอพรนำทานขอเส้นอายไปขอพรนำทานสีสลันดังยิ่งคนยองสาลือทุกทุกมือไผกะลังเล่ไหลสมพระไทยใจคิดบ่มีแนวหอนอ่อนซ่อนเดบุพเพปั้นแต่งให้เฮาสมดังแม่นใจตั้งดังหมายนี่ละอายพญาปู่บุญโฮมบารมีเอาเหลือทั่วไก่ในแควนแดนทั้งนั้นเมืองอุบลกำฝ่ายเข็มมาลาดดอกอายห้วยยังบ้านบอนภูมิโขงเขตคุมในถิ่นย่อมือพวงมาลาวันท่าเครื่องสักการนอมล้อมใจตั้งใส่งามคือแหวนกายเพิ่นงามดังแม่นแทนปั่นแต่งลงองค์เอกไทยในถิ่นบาดาลให้ ประธานพรชัยแม่นในยามนี้ สีสีลำในถ้ำแจ้งส่องสองคนเฮาไอ้น้องสิขอของอวยลา ไว้เทื่อหน้าจังมาพบสมหมายโบกมือบายลาแฟนอยู่แดนทางบ้าน งานเข้าหน้าเฮาค่อยมาพบใหม่ งานเข้าหน้าเฮาค่อยมาพบใหม่น้องสิได้จากอายเมื่อบ้านก่อนนา ก่อนหน้าเมื่อบ้านก่อนนา สมควรลาจบไปสาก่อน ในตอนนี้